เดินตามเข้าไปค่ะทุกคนไปดูตลาดไปรษณีย์มีอะไรบ้าง ร้านข้าวแกงร้านนี้อร่อยมากค่ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟรสเด็ดค่ะ ผลไม้ ห่อหมกตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้ร้านนี้ก็น่ากิน หมึกทอดกระเทียม บางตาล เต้าหู้ทอดค่ะ ร้านนี้อร่อยซื้อเต้าหู้ทอดกันค่ะทุกคน หน้ายอดผักค่ะ ในร้านเป็ดพะโล้ค่ะทุกคน อันนี้หมูยอทุกคนน่ากินค่ะ
คนอื่นเขาขาย7ป้าขาย5ไม่ต้องขายแพงหรอกเนาะเอาละอย่างนี้
น่ากิน โรตีมัตตบะ
มีไหมคะดูก่อนได้จ้า
โอ้น่ากินค่ะทุกคนปลาซาบะ เดินเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ผลไม้สดๆค่ะ ผลไม้ ก็นี่ค่ะ ร้านนี้อร่อย วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ